ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเดวิด ออร์นสตีนเกี่ยวกับสถานการณ์ของอเล็กซานเดอร์ อิซัคในช่วงซัมเมอร์นี้และโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับเขาณตอนนี้แน่นอนว่าการขายอเล็กซานเดอร์ อิซัคไม่ได้อยู่ในแผนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพวกเขาต้องการให้เขาอยู่ต่อไปพวกเขาต้องการให้เขาต่อสัญญาใหม่และผมแน่ใจว่าสโมสรหลายแห่งต้องการเซ็นสัญญากับเขาและเรารู้ดีว่าอาร์เซนอลเคยให้ความสนใจในตัวของเขาอย่างมากมาก่อนหน้านี้และผมแน่ใจว่าถ้าประตูเปิดอยู่ลิเวอร์พูลเองก็จะพยายามเดินผ่านมันไปให้ได้แต่นิวคาสเซิลไม่ได้ตั้งใจจะเปิดประตูให้และแม้ว่าอีซักจะมีใจให้ก็ตามแต่ราคาจะแพงแบบสูงลิ่วมากๆหลายๆสื่อกำลังพูดถึงตัวเลข150ล้านปอนด์เรามาดูกันว่าเขาต้องการทำอะไรและเมื่อพวกเขากลับมาฝึกซ้อมปรีซีซั่นและทัศนคติของเขาจะเป็นอย่างไรแน่นอนเขารับรู้แล้วถึงความสนใจของลิเวอร์พูลแต่ณตอนนี้อีซักอยู่ที่นั่นเพื่ออยู่ต่ออย่างแน่นอน ฟาบิโซ โรมาโนยืนยันนาโปลีเตรียมเดินหน้าเต็มที่ในการไล่ล่าคว้าตัวดาร์วิน นูนเญซกองหน้าจากลิเวอร์พูลหลังจากที่พวกเขาได้บรรลุข้อตกลงในการขายวิกเตอร์โอซิเมนให้กับกาลาตาสรายแล้วในเวลานี้จะมีการติดต่อครั้งใหม่เกี่ยวกับการพยายามคว้าตัวกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยรายนี้เนื่องจากนาโปลีพร้อมที่จะดำเนินการเจรจาต่อแล้วสโมสรแชมป์อิตาลีในฤดูกาลที่แล้วได้รับไฟเขียวจากนูนเญซไปนานแล้วแต่ดาวินเองก็ไม่ได้ปฏิเสธโอกาสที่จะย้ายไปยังซาอุดิอาระเบียแต่เขาให้ความสำคัญกับนาโปลีเป็นอันดับแรกเท่านั้นในตอนนี้หลังจากขายโอซิเมนได้แล้วนาโปลีก็พร้อมที่จะเจรจารอบใหม่กับลิเวอร์พูลเกี่ยวกับการย้ายทีมของนูนเญซโดยผู้เล่นรายนี้ยังคงเป็นเป้าหมายในฝันของอันโตนิโอ คอนเต้ตามที่เปิดเผยเมื่อ2สัปดาห์ก่อนนูนเญซต้องการย้ายไปนาโปลีและเขาก็เปิดใจสำหรับการย้ายทีมโปรดเข้าใจว่าเขาให้ความสำคัญกับนาโปลีเป็นพิเศษในตอนนี้เท่านั้น หากว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจขายดาร์วิน นูนเญซและลุยดิอาซออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้จริงทีมของอาร์เนอร์จะเหลือแนวรุกเพียงแค่โมเมดซาลาห์โคดี้กักโปฟลอเรียนเวียสเฟเดริโกเคียซ่าและฮาวิเอลเลียต แต่ในรายของโมซาลาห์ทีมหงแดงจะเสียเข้าไปในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคมในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพ และถ้าเคียซ่ากับเอลเลียตยังอยู่อาร์เนอร์จะมีตัวเลือกที่เขาไว้วางใจได้เพียงแค่กักโปและเวียสที่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะเล่นในตำแหน่งไหนในระบบของทีมเพราะเพิ่งจะเริ่มต้นซ้อมเองเพราะฉะนั้นหากขายนูนเยสและดิอาซออกจากทีมพร้อมกันจริงๆก็มีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลอาจจะต้องซื้อผู้เล่นแนวรุกเข้ามาใหม่ถึง3คนเลยทีเดียวและ2ใน3นั้นก็ต้องเป็นผู้เล่นที่ซื้อเข้ามาแล้วเป็นตัวจริงหรืออยู่ในทีมชุดใหญ่ได้เลยในทันทีอีกด้วยส่วนอีก1คนอาจจะเน้นไปที่ดาวรุ่งในตำแหน่งปีกหรือผู้เล่นดาวรุ่งที่มากความสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแนวรุกการเสียคนใดคนหนึ่งไประหว่างนูนเยสหรือดิอาซนั้นอาจจะอยู่ในแผนการซื้อขายของริชาร์ดฮิวแต่หากเสียทั้งคู่ไปและดิโก้โชต้าเองก็ไม่อยู่แล้วก็น่าจะมีงานใหญ่ให้เขาได้จัดการเพิ่มมากขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยเลยทีเดียวนะครับ คริสเตียนฟองนักข่าวจากบิลสปอร์ตยืนยันว่าข้อเสนอล่าสุดในเงินจำนวน 60 ล้านยูโร บวก add-on ของไบเยิร์นมิวนิกที่ยื่นเข้ามาเพื่อขอซื้อตัวหลุยส์ดิอาซไปร่วมทีมนั้น ถูกยื่นให้ลิเวอร์พูลพิจารณาไปแล้วในเวลานี้ แม้ว่าฝั่งเยอรมันจะอ้างว่าดิอาซบอกกับทางบาเยิร์นว่าต้องการย้ายไปร่วมทีมกับพวกเขาแล้วก็ตาม แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าลิเวอร์พูลจะต้องทำการปล่อยตัวตามที่บาเยิร์นยื่นให้ หรือปล่อยไปตามความต้องการของดิอาซแต่อย่างใด ความตั้งใจของลิเวอร์พูลยังคงหนักแน่นมากกว่าจะไม่ปล่อยดิอาซไปจากนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ถ้าได้ข้อเสนอในราคาสูงก็มีโอกาสปล่อยไปได้เช่นกัน ฟาบิโซ โรมโนรายงานว่าอูโก เอกิติเก้ดาวยิงไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตยังคงได้รับความสนใจจากทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นทีมล่าสุดที่เพิ่มความสนใจกองหน้ารายนี้แล้วในเวลานี้ สโมสรในพรีเมียร์ลีกอีกหลายทีมยังคงได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์ในการย้ายทีมของผู้เล่นในตลาดซื้อขายในซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลและเชลซีมีติดต่อ เพื่อทำการสอบถามถึงการย้ายทีมในหน้าร้อนนี้ไปเบื้องต้นมาแล้วเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา อัลฮิลาลและอัลคาเซียเป็น 2 ทีมล่าสุดที่ติดต่อมาเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่สิ่งที่เอกิติเก้ให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือยุโรป หากเขาตัดสินใจย้ายออกจากทีมแฟรงก์เฟิร์ตในช่วงซัมเมอร์นี้ รู้หรือไม่ฟาบิโซ โรมาโนรายงานว่าโรดิโกปีกวัย 24 ปีของเรอัลมาดริดที่กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางลิเวอร์พูลในเวลานี้ เขาเคยปฏิเสธที่จะย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์แล้วครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้ ย้อนกลับไปในปี 2017 ลิเวอร์พูลมีความพยายามที่จะเซ็นสัญญากับโรดิโกในสมัยที่เขาเป็นดาวรุ่งที่ซานโตส แต่ผู้เล่นตอบปฏิเสธข้อเสนอในการย้ายมาในที่สุด ซึ่งเรื่องนี้เจ้าตัวเองก็เคยเปิดเผยมาแล้ว ผมนี่เกือบจะได้ย้ายมาเป็นผู้เล่นของลิเวอร์พูลอยู่แล้วในปี 2017 ดีลนี้เสร็จสิ้นด้วยราคา 3 ล้านยูโร และทั้งสองสโมสรก็ตกลงกันได้หมดแล้ว แต่ทุกอย่างมันพังทลายลงไปเพียงเพราะผมบอกว่าไม่ เพราะผมต้องการอยู่ที่ซานโตสต่อไปเพื่อสร้างประวัติศาสตร์และเรียนให้จบ จากนั้นก็ออกไปแม้ว่าข้อเสนอจากลิเวอร์พูลในเวลานั้นจะดีมากก็ตามดีนี่แชร์ลิเวอร์พูลไม่เสียดายหลังซูบิเมนดี้เมินซบหงแดง ทรอยดีนี่ตำนานกองหน้าวัตฟอร์ดเผยลิเวอร์พูลไม่ได้รู้สึกเสียดายที่โดนมาตินซูบิเมนดี้กองกลางทีมชาติสเปนปฏิเสธย้ายมาร่วมทีม และเลือกค้าแข้งกับเรอัลโซเซียดาดต่อไป เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาหงแดงพยายามที่จะเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ตัวรับมาร่วมทีม โดยพวกเขามีข่าวกับมอยเซสไกเซโด โรเมโอลาเวียและเมื่อเร็วๆนี้ก็ซูบิเมนดี้ซึ่งทั้งหมดปฏิเสธที่จะย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์โดยในกรณีของสตาร์ชาวสเปนิชมีรายงานว่าการเจรจาใกล้สำเร็จ แต่สุดท้ายนักเตะปฏิเสธที่จะย้ายมาเล่นกับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาจากเหตุการณ์ดังกล่าวกลับกลายเป็นเรื่องดีเพราะเดอะเรดได้ค้นพบเพชรเม็ดงามนั่นก็คือไรอันกราเฟนแบกซึ่งอาร์เนอร์สล็อตกุนซือชาวดัตช์จับมายืนตำแหน่งกองกลางตัวรับและทำผลงานได้อย่างโดดเด่นจนกลายเป็นหนึ่งในคีย์แมนสำคัญนำทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2024-2025 ได้อย่างสุดยอด ส่วนในกรณีของซูบิเมนดี้ตอนนี้ตัดสินใจเซ็นสัญญากับอาร์เซนอลในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งซัมเมอร์นี้กระนั้นดีนี่มองว่าการที่นักเตะเคยปฏิเสธลิเวอร์พูลคงไม่ใช่เรื่องที่พวกเขาจะต้องรู้สึกเสียดายอะไร เนื่องจากศักยภาพของดาวเตะทีมชาติสเปนไม่น่าจะเหมาะกับเกมที่เร็ว และดุดันอย่างในลีกสูงสุดเมืองผู้ดี ดีนี่ซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่เป็นกูรูลูกหนังกล่าวผ่านทอล์กสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังว่า จากสิ่งที่ผมเข้าใจจากคนที่ผมรู้สึกที่ลิเวอร์พูลพวกเขาไม่ได้รู้สึกผิดหวังอะไรเลย ที่ไม่ได้ตัวเขามาร่วมทีม ผมมองว่าพวกเขาคงคิดว่าเขาจะทำให้เกมของพวกเขาช้าเกินไป ดังนั้นมันคงน่าสนใจที่จะดูว่าอาร์เตต้าจะดึงศักยภาพของเขาออกมาได้มากแค่ไหน ทีมโปรดคุณในบิ๊กซิกควรเคลียร์ใครซัมเมอร์นี้ ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ฉันอยากไปเหยียบแอนฟิลด์โดยเจบาร์ตแน่นอนว่าบรรดาค่ายใหญ่พรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องการซ่องสุมขุมกำลังเจ๋งๆ เพื่อความสำเร็จฤดูกาลใหม่ ควบคู่กับการคายส่วนเกินลดขนาดทีม ว่าแต่สโมสรโปรดของพวกคุณต้องเคลียร์ใครบ้างไปดูกัน อาร์เซนอล อเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก ตั้งแต่มาร่วมงานกับทีมเมื่อฤดูกาล 2022-2023 จากแมนซิตี้ ต้องบอกว่าอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโกไม่ได้เปล่งศักยภาพใต้เครื่องแบบอาร์เซนอลเลย กัปตันทีมชาติยูเครนมาถึงลอนดอนเหนือแบบที่การแข่งขันชิงตำแหน่งน้อยนิด เมื่อคีแรนเทียนี่กลายเป็นลูกชังของเฮดโค้ชมิเกลอาร์เตต้าถามว่าเมื่อมีขาเข้าหน้ามาอย่างริคาโดคาลาฟิออรี่จากโบโลญญามาเบียด และการแจ้งเกิดของไมลิสเกลลี่สู่ชุดใหญ่ ก็ทำให้แข้งวัย 28 ปีต้องหลีกทางไปนั่งสำรองชัดเจนคือฤดูกาล 2024-2025 ลงสนามตัวจริงแค่ 5 เกมลีก มันจึงชัดเจนว่าซินเชนโกจำเป็นต้องย้ายออกจากเอมิเรตสเตเดียมเพื่อหาโอกาสลงสนามมากขึ้น จุดประกายนักเตะอาชีพอีกครั้ง เชลซี ราฮีม สเตอร์ลิง มันคือชีวิตขาลงอย่างแท้จริงสำหรับผู้เล่นวัย 30 ปี นับตั้งแต่ย้ายจากแมนซิตี้มาอยู่กับเชลซี ตลอด 2 ซีซั่นแรกที่น่าผิดหวังฐานะสิงโตน้ำเงินคราม ทางเฮดโค้ชใหม่เอนโซ มาเรสกาก็เมินเขาจากแผนงานพร้อมกล้าส่งไปให้อริร่วมกรุงลอนดอนอาร์เซนอลยืมตัว ย้อนไปถึงตอนนั้นแข้งกฤษกล้าประกาศสักดามเป็นมั่นเป็นเหมาะว่ามีแต่เสียงทักท้วงมาว่าย้ายมาอาร์เซนอลจะเข้าท่าหรือก็ให้ผมทำยังไง ก็ได้แต่ตอบพวกเขากลับไปว่าไว้รอดูร่างทองน่าเสียดายแฟนบอลปืนใหญ่ไม่มีโอกาสได้เห็นร่างทองตามคำโฆษณาชวนเชื่อของปีกมากประสบการณ์เพราะรับโอกาสเล่นตัวจริงแค่ 7 เกมลีกทำเพียง 1 ประตูบนคาราบาวครับแบบถือเป็นฤดูกาลอันน่าลืมเลือนถึงตอนนี้ต้องสมสารกลับสแตมฟอร์ดบริดจ์แบบที่แบกสังขาร 30 ปี มองเหลี่ยมไหนก็ไม่ใช่ตัวเลือกตำแหน่งปีกที่เฮดโค้ชมาเรสกาคิดเก็บไว้ใช้งาน อดีตดาวรุ่งของลิเวอร์พูลจำเป็นต้องหาทีมใหม่ที่สามารถส่งเสริมให้เขาได้ลงสนามประจำดีกว่านั่งเสียเวลาฐานะสำรองเชลซี ลิเวอร์พูล เฟเดริโก เคียซา เฟเดริโก เคียซามาร่วมงานลิเวอร์พูลเมื่อต้นฤดูกาล 2024-2025 เมื่อถูกซื้อจากขาใหญ่เซเรียอาอิตาลีอย่างยูเวนตุส ทีแรกแฟนบอลก็ตื่นเต้นน่าดู เข็มนาฬิกาหมุนไปได้เกือบ1ปี แต่แข้งอิตาเลียนไม่สามารถสลัดปัญหาอาการบาดเจ็บฟอร์มบูด เพื่อว่าแข้งวัย 27 กะรัตจะสามารถปักหลักที่เมอร์ซี่ไซด์ได้ เคียซ่ามีส่วนแค่ 6 เกมลีกลงตัวจริง 1 นัด ผลงานของเขามักได้แค่เกือบดี ไม่มีอิทธิพลต่อเกมของทีมมากเท่าที่ควร และฟอร์มน่าลืมเลือน FA คัพพบพลีมัธที่แพ้ตกรอบ นั่นทำให้เฮดโค้ชอาร์เนอร์ สล็อตหมดความอดทนต่อผลงานต่ำความคาดหวัง พร้อมถ่ายเลือดผู้เล่นนอกแผนงานสำหรับฤดูกาลป้องกันตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ คงควงแขนดาร์วิน นูนเญซย้ายออกจากสโมสรแง่ๆต่อให้ได้รับโอกาสแสดงผลงานแค่ปีเดียว แมนเชสเตอร์ซิตี้แจ็คกรีลิช การได้เล่นแค่ 7 เกมลีกตัวจริงเมื่อฤดูกาลที่แล้วไม่ใช่สัญญาณดีเลย แถมมีกระแสว่าซิตี้พร้อมเลหลังใครกล้าทุ่ม 50 ล้านปอนด์ยินดีปล่อยออก ยิ่งการถูกหั่นจากกลุ่มส่งแข่งคลับเวิลด์คัพ 2025 ก็เหมือนฟางเส้นสุดท้ายว่าดาวเตะวัย 29 ปีถึงเวลาโยกย้ายแมนยูไนเต็ดมาคัตแรดฟอร์ด ชื่อผู้เล่นที่จะโดนเลหลังของทีมแมนยูไนเต็ดยาวเหยียดในตลาดซัมเมอร์นี้ไม่ว่าราสมุสฮอยลุน อาเลโดกานาโช และอองเดโอนาน่าเป็นแกนนำ แต่คนที่เบอร์ใหญ่สุดคงหนีไม่พ้นกองหน้าลูกหม้อมาคัตแรดฟอร์ด ซึ่งถูกหั่นจากแผนงานเฮดโค้ชรูเบนอโมริมแต่แรกนับจากรับตำแหน่งท็อตแนมฮอสเปอร์ซนเฮืองมิน กัปตันสเปอร์ผู้ชูถ้วยแชมป์ยูโรปาลีก 2025 อย่างซนเฮืองมินถูกบันทึกลงหน้าประวัติศาสตร์สโมสรเป็นที่เรียบร้อยทว่าสัญญาที่กำลังเข้าสู่ปีสุดท้ายบทบาทกับสโมสรน้อยลงก็เกิดกระแสเชียร์ให้ซนนี่ย้ายออกจากเล้าไก่เดือยทอง ท่าทีของท็อตแนมก็ดูจะเห็นดีเห็นงาม เพราะจะได้เงินตอบแทนสักก้อนใหญ่ ภารกิจปลดล็อกแชมป์ที่ทวินหาให้แฟนบอลที่รอมานานกว่า 17 ปีลุล่วงแล้ว ลำดับต่อไปอาจเป็นงานเลี้ยงส่งซนนี่แบบที่อุตส่าห์เป็นนายแบบเสื้อแข่งฤดูกาลใหม่ก็ไม่ส่งผล หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ